สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องทำอยู่ทำกิน chanal นะครับ จะมาผ่าขนุน ขนุนพันธุ์นี้เรียกว่าขนุนทองประเสริฐนะครับ นี่ครับสุกได้ที่แล้วครับ จะมาผ่าให้ดูครับ วิธีการผ่า ยังไงไม่ให้ติดไม้ติดมือนะครับ โอเคครับเราไป ผ่ากันเลยครับผม ตั้งอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมครับ สอง กระมัง ที่จะใส่ หยวกขนุนนะครับนี่ครับ นี่ก็คือ สิ่งที่จะไม่ทำให้ติดมือติดมีดนะครับนี่ครับ วิธีการก็ลูดไปนะครับ กับ ถุงก๊อบแก๊บนะครับตามบ้าน น่าจะมีกันทุกคนนะครับ ก็คือจับนี้เลยครับ ขนุนนะฮะ บังกระรอก กินไปเยอะเลยนะครับ เลยต้องเก็บลงมานะครับผม นี่ครับ เหลือง สวยงาม ครับ มา ดูดยางขนุนนะ ติดยางออกให้หมดครับ แล้วก็แกะ พูได้ นะครับ นี่ฮะ ล้างไม้ล้างมือสะอาดแล้วก็มาแกะกันได้เลยครับ มา นี่ครับอย่างนี้เอาง่ายๆแกะเอาเลยครับเนี่ย แบะออกครับ นี่ แบะออกเลย สวยงามฮะ เราก็ดึงพูออกนี้ครับ ดึงออกเงี้ยง่ายนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มีดนะฮะ มีดปาด นี่ฮะ ครับ เรียบร้อยครับปาดกลางหน่อยครับ แล้วก็แกะเม็ดออกครับนี่ สวยงามไหมครับ โอ้โหสวยงามนะฮะเหลืองน่ากินมาก ไว้ เอาเลย ทำไปเรื่อยครับผม ทำแบบนี้ จนหมดครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆครับ โอ้โหเหลืองอลามงามตาจริงๆยังกับทองเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย ขนุนทองประเสริฐครับพี่น้องนี่ก็เมล็ดนะครับเก็บไว้ต้ม กินครับ มัน จะบอกใครเชียว เรียบร้อยครับผม การปอกขนุน ง่ายโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ